ชาวบ้านป่าบอนตามที่จังหวัดพัทลุงค่ะก็รวมกันสืบสานประเพณีรับเทียมดาตอนรับเทวดาองค์ไม้ปกปักรักษาหมู่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลช่วงหลังสงกรานต์ค่ะ บรรยากาศที่บริเวณสนามโรงเรียนวัดป่าบอนตำอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงชาวบ้านในพื้นที่บ้านป่าบอนตำค่ะต่างก็ทยอยนำเครื่องบวงสรวงเทวดาประกอบด้วยข้าวสุกที่ยังไม่มีใครตักกินปลาย่างอาหารข้าวหวานรวมไปถึงน้ำดื่มเหล้าขาวและก็ดอกไม้ธูปเทียนจัดเป็นถาดใส่กระทงใบตองของแต่ละครอบครัวนำมาจัดวางเรียงบริเวณลานประกอบพิธีพร้อมกับนำกระดาษทำเป็นธงสามเหลี่ยมเขียนชื่อนามสกุลคนในครอบครัวและก็คำอวยพรคำขอพรปกปักไว้บนเครื่องบวงสรวงนี่แหละนอกจากนี้ก็ยังมีขบวนแห่เทวดาซึ่งก็มีการจำลองเทวดาทางเสถิตมาจากแต่ละหมู่บ้านเพื่อรวมในพิธีรับเทียมดาหรือว่ารับเทวดาซึ่งเป็นประเพณีที่ทำกันมาในช่วงสงกรานต์เนื่องจากว่าถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยชาวใต้ก็เชื่อกันค่ะว่าในช่วงวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันเถลิงศกไหมจะมีเทวดาองค์ไม้พลัดเปลี่ยนกันลงมาคุ้มครองโลกและก็ดูแลทุกสุขของบ้านเมืองก่อนวันสงกรานต์หนึ่งวันก็เลยจัดให้มีพิธีกรรมรับเทียมดาเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งก็เป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ
อืม พอถึงเวลาฤกษ์ดี สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะก็ถึงเวลาของการประกอบพิธีนายพิทยาคุมเคียมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่าบอนก็ได้เป็นประธานจุดเทียนชัยบูชาเทวดาบริเวณจุดตั้งเครื่องบวงสรวงสังเวยนะคะก่อนเทไทยก่อนเททางสภาชุมชนบ้านป่าบอนต่ำเนี่ยนำโดยร้อยตำรวจตรีประมวลเกื้อนุนประธานสภาชุมชนบ้านป่าบอนต่ำก็ได้นำทีมเนี่ยจุดเทียนรองจากนั้นค่ะก็ได้มีการประกอบพิธีบทสวดชัยมงคลคาถาพาหุงมหากาก่อนจะมีการแสดงโนรารำถวายเทวดาโดยเยาวชนค่ะในพื้นที่อำเภอบาปาบอนเนี่ยการแสดงอของชาวบ้านโดยชาวบ้านในพื้นที่เขาก็มีความเชื่อนะว่าในหมู่บ้านค่ะจะมีเทวดามาคุ้มครองรักษาให้โยเย็นเป็นสุขทำมาหากินได้คล่องทางนี้เนี่ยสำหรับการจัดพิธีในพื้นที่บ้านป่าบอนต่ำค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านก็จะประกอบพิธีบริเวณหน้าบ้านของตัวเองนะแต่ว่าต่อมาค่ะน้องด้าก็ได้มีการจัดรวมกันเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชนโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากอบตป่าบอนนะให้ทางสภาชุมชนบ้านป่าบอนต่ำเป็นผู้จัดงานรวมสืบสานเป็นหนที่สิบเก้าแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เขาได้มีการสืบสานมาอย่างยาวนานในช่วงเทวะช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยแม่น้องด้าประเพณีรับเทียมดานะคะก็จะเห็นว่ามีการสามัคคีกับคนภายในชุมชนจากปกติเธอก็บอกว่าพื้นนะจัดหน้าบ้านตัวเองหลังจากนี้เนี่ยเขาคือเอามาจัดรวมกันจะได้เป็นการสานความสัมพันธ์กับคนในชุมชนด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ อืม อืม จัดหน้าบ้านตัวเอง อืม ใช่ค่ะ ความเชื่อนะก็คือว่าอ่าก็เชื่อว่าพอหลังปีใหม่เนี่ยจะมีเทวดาองค์ไม้ลงมาพัดเปลี่ยนกันในการปกป้องหมู่บ้านปกป้องประชาชนอะไรพวกเนี้ยค่ะอืม
อืม ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองนะคะ
ค่ะ